แกงไก่ใส่ฟักทองครับผม สูตรครัวลุงต๊อด Channel ครับ เดี๋ยวใส่ผักอีตู่ครับ หรือว่าผักแมงลัก นี่ แซ่บๆ ฟดบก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 เลย สูตรครัวลุงต๊อด Channel ครับผม เสียงนกเจี้ยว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  สุกแล้วก็ปิดไฟครับ ใส่ใบแมงลักลงเลย บึบ นี่ เบิดถ้วยนะครับ เดี๋ยวก็ยุบ แซ่บๆ ครับพี่น้อง แซ่บๆ เอามื้อนี้มาถ่ายยั่วน้ำลายก่อนครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิอัดแบบเต็มๆ ให้เบิ่งเด้อครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกกำลังแรงใจที่ติดตามครัวลุงต๊อด และก็ที่ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม ลุงต๊อดก็อ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามให้ครัวลุงต๊อด Channel นำเด้อครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าจะจัดคลิปเต็มๆ ให้เบิ่งครับผม นี่ แกงไก่ฟักทองครับผม แซ่บๆ พุ้น ดูแลสุขภาพนำเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับผม โอ้ เสียงนกเจี้ยวเจี้ยวเจี้ยวเลย